ขอ ยอม ขอยอม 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 โอเคครับ โอเค ทุกคนเราจะวางแผน ถ้าเราแหกคุกได้ ถ้าผมแหกคุกนะ ผมจะเปิดเพลง โอเค เราตัดคลิปตอนไปที่สืบสวนกันเลย โอเค โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับ หางกิจเหมือนเดิม นะครับ โอเค เอิม เดี๋ยว อุ้ย คือผมจะแหกคุก เป็นคนประเทศอะไร โอ้ย บลู ใน ขอหาธงชาติบลูไน บลู เด็ดอาเซนหินหิน กับสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กับช่องรัสเซียนั่นเองแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรอุ้ยแน่นอนง่ายๆสบายๆ คือ วันเนี้ยจะมาบอกทุกคนว่า แล้วผมมาอัดคลิปทำไมไม่รู้อัดคลิปเล่นๆไปก่อน แน่ใจใช่ไหมครับ คนนั้นคือใครครับ เราเราไปพิสูจน์กันเถอะครับเราไปพิสูจน์กันเถอะครับเราไปพิสูจน์กันเราไปพิสูจน์กันเถอะครับเราไปพิสูจน์กัน เราเราไปพิสูจน์กันเถอะครับโอเคเราไปพิสูจน์กัน เราไปพิสูจน์กัน เขาคือใครกันครับ เขาคือใครกันกัน เฮ้ย ผีปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเขาก่อนนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ผีเหรอ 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 ผีเหรอโอ้ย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 เขายิงตัวเขายิงตัวเขายิงตัว มาเด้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  อ่อนให้น่ะ